สวัสดีจ้าช่องครอบครัวจิเหลินเด้อจ้าเด้อนี่เด้อ ทีมงานพระคุณเจ้ากับ คุณหมอ มาเยี่ยมชม ทีมงานช้างป่าของเฮา ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อที่มา ให้อาหารช้าง ตกงานของเฮา ขอบคุณจ้า
จานเลย จานเอ็ม จานเอ็ม พระเจ้าเราจะไปนู่นแล้ว
เอา
เอาสับปะรดมาอีกสองกระจะ
มายกมายก
โอ้ ไม่บอก
สับปะรดสองกระจาด
ไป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 
ขอบคุณหลาย
ครับจับงาครับ
ๆถ่ายรูปหมู่ ถ่ายรูปหมู่กับไพ่แก้ว ขอบคุณหลายๆที่มาเยี่ยมชม ทีมงานช้างป่าของเฮาได้อจ้าเด้อ นี่น้องจิเหลิน จิเหลินครับ
เชิญครับเชิญครับ
จิเหลินครับ
เอามาเลยสิ
กินได้มือละ200-300 โลพุ่นจ้า
หมอถ่ายได้นะครับนี่ตัวเล็ก ใกล้ๆนี่ไม่เป็นไรครับกอดเลยครับไม่เป็นไรครับ
ต้นมักมันหมักแตงโมกูหน่อย
เชิญเชิญเชิญไม่เป็นไร ครับเข้าใกล้เลยครับคุณหมอ กอดเลยไม่เป็นไรครับ ชิดๆเลยครับไม่เป็นไร
จิเหลินถอยถ่ายรูปกับคุณหมอเด้อจ้าเด้อนี่
ไม่เอา
ผู้นั้นแม่
จ้า
เจ้าของเพิ่นมาไป
เจ้าของบ่ทันมาจ้า
เอาอยากให้เพิ่นกิน
เราเลือกกินแต่แตงโม
มันหวานเนาะ
เออแล้วพอกินอันอื่น
เก็บเอาเก็บใส่ ไปกินของไม่ดิ โอ้ เลือกหา ปลาเก็บ ตั้งเลยเดี๋ยวกินเองยำมาท่านคือสั่งไง สั่งไงกินยำไว้
อันนี้ไม่เลือกกินเลย
ดอกคูณของเฮา มื้อนี้ได้กินอาหารหลากหลาย ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ
ช้างใหญ่มันกินได้เร็ว
ไปธุระครับ
ค่อยฝากไว้ก็ได้ครับมันเป็นไร
เดี๋ยวสักพักจะโค้ง
ตัวนี้กินสับปะรดใช่ไหม
กินครับ
อันนั้นพังอุทัยกับ นงรักเด้อจ้าเด้อ ไทยกับนงรัก ครับก่อนกินเหลินเร็ว ขอบคุณครับน้องกินเหลินครับ อิ่มละไปน้องกินเหลิน หาเร็วหาเร็วหาคุณหมอแล้วคุณ
ได้กินนะครับบ่กิน
น้องมะลิค่ะ วาย น้องมะลิดีใจ ยินเสียงข้างได้กิน อาหาร
คุณซับ
กินเลยกินเลย
คุณซับ หมดของกินแล้วไม่มีแล้ว
กินเหลินหน่อยเอ้ย อย่าดื้อเด้อลูกเด้อ
ครับ ครับตัวนี้ท้อง5 เดือนครับตัวนั้นก็ท้องประมาณ ปีกว่านะครับ นี่ครับเต้านมเขาจะออกให้เห็นเลยครับ มันจะต่างกันเลยครับถ้าท้อง จะขึ้นเต้าเลยครับขึ้นเต้าครับขึ้นเต้า
ก้นก็เป็นแลบๆอ่ะใช่ไหม
ครับครับดูท้องเขาครับ
คุณเจ้าไปป่น
จะต่างกันเลยท้องจะย้อยครับมันจะย้อย
จ้าอยู่ทางคุณ
อันนี้แม่ลูกกันเหรอครับ
มีพังสีจันทร์นี่นั่นจ้า มีสีจันทร์ แม่ของพังสีจันทร์ คุณเจ้ากับคุณหมอไปป่นในทั้งคุณ
ที่เป็นแตงโมโดยคุณซับ
สั่งตกมัน
ภาษาเด็กน้อยครับเป็นไรขายได้ครับอ้าว มาไปทางนี้มามา ครับครับกันเลยครับกันเลยเสียงครับ ครับ ครับกันเลยครับครับเสียงครับครับ
น้ำอะไร
<laughs>
จ้าพวกเฮาได้กินอิ่มแล้วเด้อจ้าเด้อนี่ พระคุณเจ้ากับทีมงานคุณหมอ มาซอยซื้ออาหาร
เดี๋ยวไปรวมกัน
ขอบคุณหลายๆค่ะ
นู่นตัวนั้นก็สวยนู่น
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง
ตัวนั้นแหละที่ตาขาวเล็บขาว
อยู่เย็นเป็นสุขทุกผู้ทุกคนนะจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ สุดท้ายนี่บ่มีอีหยังหลาย ฝากช่อง ครอบครัวจิเหลินนำแน่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่ เป็นกำลังแรงใจให้นำแน่ขอบคุณค่ะ